ให้ทาแป้งฟรีนะไม่เอานะ โอ้โห
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโซเชียลกัน
เฮ้ยอย่าเปิดประตูตรงนี้
สวัสดีกัน
แหม
ไม่ต้องเปิดเลย
เปิดมันมีม่านปิด
เปิดหน้าต่างเปิดหน้าต่างเอา
สวัสดีครับ
ดีสวัสดี
จะมาทำอะไรวันนี้
จะแกล้งคน
แกล้งยังไง
ฮะ
พูดขึ้น
นี่ แกล้งเป็นผีไง
เฮ้ย
อะไร
พวกเราใคร
ฮะ
เราเป็นใคร
Lite sugar
เบาๆดิเดี๋ยวมันก็ได้ยินเท่านี้แหละ
อย่าดังเลย
วันนี้มาแกล้
อันนี้มันขาวแล้วใช่ไหมเนี่ย
งเพื่อนใช่ไหม
ขาวแล้วโปะดิมันก็ขาว
มันไม่ขาว
อย่างดีเดี๋ยวดิ
เออ เยอะเยอะเยอะ
เอ้ย
เฮ้ย นี่มันแบบ
มันไปรูดมันก็ยิ่งนวลเลย
อันนั้นมันนวล
โปะ
มานี่มานี่ ถือโอ้ไม่เป็นจริง
โอ้ยเพื่อนนี่
เอ้ย
ไม่ ดู
ขาว
หัวด้วยหัวด้วย
เฮ้ยเหี้ยละ
นั่นแหละ เอ๊ะเอเวอร์
อืม
โอเคยัง สั่นดิ
แล้วก็เรียกพี่ลินพี่ลิน พี่ลิน
ออกหน้าต่างมันจะได้เข้ากัน
เฮ้ยมันไม่มี ไฟ มองเห็นเหรอ
ดูกัน
มีฝาตู้เดี๋ยววิ่งตามฝาตู้
เบาๆนะ วันนี้ Lite Sugar จะมาแกล้งคนนะเดี๋ยวกูไปตรงนั้น
อะไร ที่แกเห็นหน้าชัดอะ อย่างสัว
ว้าย เอาเครื่องชาร์จแบตนั่นน่ะเดี๋ยว เย่ อะไร
สรุปแล้วมันไม่หาครับ Lite Sugar แป๊ก
แปะไม่หลับอ่ะ
ไปอะ
อุตส่าห์หาแป้งฟรี
ไปเอาเครื่องชาร์จแบตให้ก่อนทำอะไรมาเนี่ยไปทำอะไร
หา หน่อยดิ
โอ้ยแกตกใจเลยดิ
ก็คนมันไม่ ไปเอาเครื่องชาร์จแบตมาให้ก่อน
อยู่ไง
อยู่ตรงที่เอกนอนอ่ะ
ไปดีกว่าครับ